สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ การยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนเองก็จะได้ออกที่ว่าไปจัดแจงซื้อเครื่องเนาะ ที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นฝากเงินมากับบ่าวอ้วนเนาะ ให้ไปซื้อเครื่องไปให้กับน้องเอ๋อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็หลังจากที่ว่าได้รับเงินแล้ว มื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ออกไปจัดแจงซื้อเครื่องให้มันครบตามจำนวนที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นเนาะ ให้มีรายการให้ซื้อเนาะ ว่าที่มีหยังแหน่เราก็ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ว่าร้านขายเครื่องเนาะ นี่พี่น้อง ก่อนใหญ่อยู่พี่น้องเนาะ ที่ตลาดแหละ นี่ตอนนี้แล้วก็บ่าวอ้วนก็กำลังบอกที่ว่าเจ้าของร้านเนาะ จัดแจงเครื่องมีหยังแหน่เนาะ นี่รายการที่เราจะสั่งก็พี่น้องนี่เขาเจ้าก็ได้จัดอยู่นี่ละ เขาเจ้าก็ได้จัดเป็นแพ็คเป็นถุงเป็นถุงแล้วพี่น้องเนาะ นี่ก็จะมีผ้าห่มแล้วก็มีมุ้งเนาะ ตัวนี้จะเป็นมุ้งเนาะ ก็ทางเจ้าของร้านเพิ่นก็ได้จัดแจงเนาะ ผ้าห่มแล้วก็สาด สาดนี่อยู่ทางนี้เนาะ เขาเจ้าเมียนมัดไว้ทางนี้นี่พี่น้อง นี่สาดก็ได้แล้วก็จะปูเฮ็ดผ้าเสื่อเลยเนาะ เป็นแบบนุ่มๆเลยพี่น้อง นี่คักอยู่พี่น้องเนาะ ก็ยังมีหลายบ่อนอยู่ที่ว่าเราจะไปเนาะ เครื่องเราเอาอยู่นี่มันก็จะบ่มีครบพี่น้องเนาะ เราก็จะได้ไปซื้อเป็นข้าวสารแล้วก็เป็นอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ออกจากนี้แล้วบ่าวอ้วนก็จะได้ออกไปซื้อที่ว่าเป็นข้าวสารเนาะ คือเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าเราไปซื้อเครื่องนอนเนาะ นี่เป็นเครื่องนอนเครื่องใช้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เราก็จะได้มาซื้อเอาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเจ้าก็จะได้ใส่เป็นเปาเปาไปแล้วเนาะ เปาห้าสิบโลเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิอยู่ที่โรงสีใหญ่เลย ว่าเขาเจ้าขายอยู่นี่กิโลหนึ่ง สิบพันกีบพี่น้อง เราก็จะได้เอาให้ใส่สองเปาเลยพี่น้องเนาะ ร้อยกิโล ใส่เป่านิดนึง เป่าหนึ่งอันนึงเป่าหนึ่ง นี่เป่าหนึ่งเออโอเคเนาะ อันนี้หลังจากที่ว่าเราเอาข้าวสารเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะออกไปซื้อเป็นอาหารเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าเราเราไปซื้อเครื่องอยู่ที่ตลาดใหญ่เพิ่นมาเนาะ เครื่องก็อยู่ท้ายรถบ่อ้วนแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็จะได้มาเอาเครื่องที่ว่าเป็นน้ำปลา แม็กกี้ เป็นแฟบ เป็นสบู่เนาะ ตัวนี้ก็คือเราจะได้มาเอาอยู่ร้านเราเองเนาะพี่น้องเนาะ ร้านของบ่าวอ้วนเองเนาะ พี่น้องนี่เราก็จะได้จัดเอานี่ ตัวนี้ก็คือเป็นแชมพูสระหัวเนาะ เราก็ได้ทาง สาวเจียมเพิ่น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ทางสาวเจียมเพิ่นจัดเนาะที่ว่าเป็นแฟบเป็นสบู่เนาะ นี่
แบบ
เพิ่นจะจัดไปตามบิลเลยเนาะ
เครื่องหัน เจ้าเออเนาะ
นี่ คือพี่น้องเนาะอันนี้เราก็ได้จัดแจงเครื่องที่ว่า เราจะเอาไปมอบให้น้องเอ๋อเนาะนี่มันก็จะมีแฟบสบู่ แล้วก็มี ตัวนี้จะเป็นยาสระผมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มี แป้งนัวหรือว่าผงชูรสเนาะหรือว่าเกลือ ก็จะมี น้ำปลาแม็กกี้น้ำมันแล้วก็มีไข่ที่ อันที่จริงแล้วเนาะ ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ให้แนะนำมาก็จะบ่มีเนาะเป็นไข่เป็นน้ำมันเนาะ นะ แล้วก็ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนไป จัดแจงซื้อเครื่องมาเนาะเงินมันเงินก็ ยังยังเหลืออยู่เนาะยังเหลืออยู่พอที่จะว่า ซื้อไข่เนาะบ่าวอ้วนก็เลยซื้อไข่เพิ่มแล้วก็เอาน้ำมันเพิ่มเติมเนาะเป็นมะเผ็ดน้ำมันเพิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ สำหรับเครื่องเราก็ได้ซื้อมาครบแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิได้รอท่าแต่ว่าเราก็ หลังจากที่ว่ามื้อนี้เนาะบ่าวอ้วนก็ได้ไปเอาเครื่องมาพี่น้อง ถอนเครื่อง ที่จะไปมอบให้กับน้องเอ๋อ ได้ครบแล้วเนาะก็ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคไปพี่น้องเนาะสำหรับการซื้อจัดแจงซื้อเครื่องที่จะนำไปมอบให้กับน้องชายเอ๋อเพิ่นน่ะเนาะทางบ่าวอ้วนก็ได้ จัดแจงซื้อครบ ตามจำนวน ที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญนั่นได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่ไปซื้อที่จะนำไปมอบให้กับน้องชายเอ๋อเนาะเราก็ได้ซื้อจัดแจง ครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ไว้ส่ำนี้เราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดหรืออยู่ไสเราก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพี่น้องเนาะ ก็บ่าวอ้วนก็สิขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเนาะก็คือครอบครัว แม่ทองใสคงพิรมเนาะที่ให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้เนาะก็ ขอพรชัย ให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาต่อท่านน้อยเท่าบ่เท่าเนาะสาธุเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง